โอ้โหสวัสดี ผม BossLP อยากจะดูคลิปของผมไหม เงียบหา
แฟนคลับ Official ก็เธอน่ารักเท่า อวกาศให้ฉันบ้างเถอะค่ะเวลาที่เธอ
โอ้ยเฮ้ยห้างนี้โอ้มีเก้าอี้ด้วยเหรอเนี่ย ว้าวเฮ้ยสวยนะเนี่ย เดี๋ยวเราซื้อมาเป็นเก้าอี้ตัวใหม่หน่อยดีกว่า เอาสวัสดีครับเจ้าของร้าน ฮะทำอะไร เอ้าหายไปแล้ว เอ้าสวัสดีครับ โอ้ยจะลุกๆนั่งๆทำอะไรฮะ
เอาวันนี้ครับ
เฮ้ยเสียงคุ้นๆสวัสดีครับ
รับไปดีครับผมเพิ่งทำงานวันแรกครับเลยกระตุกกระตักนิดหน่อยครับ
รับ อ๋อ
ตื่นเต้นครับตื่นเต้น
คือจริงๆอยากได้เก้าอี้อะครับ แนะนำเก้าอี้หน่อยได้ไหม
เก้าอี้ได้ใช่ครับได้ครับ
ครับครับแนะนำหน่อยสิว่าอันไหนมันดีเนี่ย
ครับ เก้าอี้นะครับจะเป็นเก้าอี้ของไดโนตังนะครับผม
อ่า
แล้วก็เก้าอี้นี้นะครับเป็นเก้าอี้ของฝรั่งนะครับ
เกี่ยวอะไรกันวะ
ต่อไปเก้าอี้นี้นะครับไม่รู้เหมือนกันว่าของใครครับส่วนเก้าอี้นี้นะครับเป็นเก้าอี้ของแตกคุงนะครับผมครับต่อไปเก้าอี้ก็ไม่รู้ของใครครับสีส้มก็ไม่รู้ครับของใครดีกว่า
อ่า เอานี่คือการรีวิวของมึงเหรอเนี่ย
หรือเอาพูดจากับพนักงานอย่างนี้ครับ
เอ้ยของคุณเหรอครับ คุณเหรอครับอ๋อ
แล้วคุณอยากดูเก้าอี้แบบอื่นไหมครับ
ไม่ดูแล้วครับไม่ดูแล้วครับโอเคโอเคขอบคุณครับ
ไปเจอกันครับ
โอ้ยพ่อค้าที่นี่มันกวนตีนอย่างเลยวะคุณครับ
อย่าลืมมาซื้อนะครับ
อย่าลืมซื้ออะไรไม่ซื้อโว้ยกากนี่เราโทรหาไอ้ตังก่อนนะครับว่าไอ้ตังอยู่ไหน
มึงด่ากูเหรอ
เอ้ยไม่ใช่อะไรคุณได้ยินผิดหรือเปล่าผมโทรหาเพื่อนแล้วคุณอย่าเอ้ยคุณอย่ายุ่งครับ
ขอโทษครับ
โอเคโทรหาตังก่อนนะทุกคนโรยตัง
โหลพี่
อยู่ไหนเนี่ย
อยู่หน้าห้างนะพี่
อ๋อโอเคเดี๋ยวเจอที่รถเลยก็ได้ซื้อของเรียบร้อยแล้วซื้อของเรียบร้อยยังมึงอ่ะ
ซื้อแล้วพี่
โอเคได้เดี๋ยวเจอที่รถเลย
ตอนนี้อยู่กับไอติมนะพี่ไอติมยูที
ไอติ่มยูที
ใช่
อยู่หน้าฮะอยู่ที่รถแล้วเหรอ
ใช่มันอยู่ที่รถแล้วนะ
โอเคโอเคไปตูดตูดตูดเอานั่นไงทุกคนจอดรถไว้นะครับเฮ้ยอ๋อโอเค
<coughs> เสร็จแล้วอ่ะ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเสียงอะไรอ่ะนี่เสียงอะไรปะเอ๊ะเอ๊ะ
ฮะ เอ๊ะเอ๊ะ
เมื่อกี้เสียงอะไรอ่ะ
เอ๊ะ มันมาไหนเนี่ย
อ๋อเปล่าเปล่าไม่มีอะไรอ่ะขึ้นรถขึ้นรถเลยอ่ะขึ้นละขึ้นละ
อย่าลืมจ่ายตังค์ด้วยนะคือแท็กซี่ครั้งเนี้ย
แท็กซี่อะไรล่ะเอ้ยปิดเสียงโทรศัพท์หน่อยเฮ้ยเอ้ยโอ้โห
เอ้ยไอตีมไอ้ไอ้ตังไอตังไอติมเฉย
ตังไอตังอะไร
แล้วใครเปิดเนี่ย
หน่อยใครก็ไม่รู้โอ้ยส่งอะไรนักหนาก็ไม่รู้เนี่ยเอ้ยว่าแต่ว่าคือพี่ไม่ได้มาสตูดิโอนานมากเลยเนี่ยมันมีอะไรแปลกๆสตูดิโอเกิดขึ้นบ้างไหม
ถ้าพี่ไม่ได้มานานมากนี่คือผมน่าจะถูกไล่ออกไปแล้วเนี่ย
พี่พูดถูก เอ้ยตังพูดถูก
ไม่ อะไรไอออมมันอยู่บ่อยไงแล้วมันมีอะไรแปลกๆมั้ง
ไม่บ่อยพี่ช่วงนี้ก็ออกแล้วพี่ออกมาทำงานอันนี้แล้วออกทำงานคนขับรถแล้ว
โอ้ เฮ้ย เอาพูดตามบทสิ
ฮะอ๋อไอ้นี่พี่บ่อยอยู่บ่อยอยู่พี่
เฮ้ย อ่า
อยู่บ่อยอยู่ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยเห็นไอ้ทีโอกินข้าวพักรอบเลย
ทำไมอ่ะเขาเป็นอะไรเขาไม่สบายเหรอ
ไม่รู้เหมือนเขาอกหักจากใครไม่รู้เหมือนกันอ่ะ
อกหักเขาเลยไม่กินข้าว
ใช่เออ
เขาเวลาอกหักนะช่วงนี้ใช่ไหม
ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเอาเวลาไหนไปคุยกับผู้หญิงอ่ะปกติเห็นอยู่
อ๋อ
ก็เวลาน่าจะเอาเวลากินข้าวแล้วคิดว่า
กับเกมตลอดเวลาเลย
อ๋อคือส่วนใหญ่เขาอยู่กับเกมเหรอ
ใช่
อ๋อคือเขาไม่ค่อยกินข้าวเขาอยู่กับเกม
ใช่นี่ไงนี่ไงกดขึ้นมาทันทีเลยว่าแล้วเนี่ย
เอ้ย โอ้ย เฮ้ยแมทฟาวอะไรวะเสียงโคตรดังเฮ้ย
ว่าแล้ว
ไอขอเจ็ตไอ
เปิดรับ
เฮ้ยผมจะเอา
โอ้ย เอ้ยจะเอาอะไรวะเดี๋ยวจะเอาอะไรกันวะ
ไม่เอา ไอ ขอเจ็ตไอขอ
ก็ได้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 
เออไหนไออ๋อไออยู่นี่ฮะ
เออ
ฮะ
เอา
มึงเอาโน้ตบุ๊กมาเอง
อย่าเนี่ยเห็นไหมเน็ตแรงสุดเลยผมมาใกล้
อ๋อมันเอาโน้ตบุ๊กพ่อมาเล่นใช่ไหม
อ๋อ
เอาสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับกำลังนะพี่กำลังตึงกำลังตึงเฮ้ย
เออ หวัดดีหวัดดี
เฮ้ย
เฮ้ยนี่
เอ้ย
เฮ้ย
ที่เล่นกันไปเมื่อคืนนี่คือมึงนอน
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะมีอะไรเฮ้ยเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวเราเอางี้ว่ะเขาไม่กินข้าวเลยเหรองั้นเราลองไปซื้อข้าวที่เขาชอบไหมเอ้ยเขาชอบอะไรวะฮะน้อง
เขาชอบกินน้ำเลย
อืมชอบชอบใช่ชอบกินน้ำ
น้ำชอบกินน้ำเหรอน้ำอะไรวะ
เอ้ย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 อ๋อ
น้ำค้ำ
น้ำโค้กน้ำ
อ๋ออ๋ออ๋อ
อ๋อ เฮ้ยกูไม่เกี่ยวนะมึงพูดอะไรก็ระวังกินน้ำอะไรอ่ะชานมไข่มุกไหมเขาชอบไหม
โค้ก ตอนไปเที่ยวกับพี่ดิดที่กรุงเทพเขาก็กินแบบน้ำโค้ก
โอ้ยจะพิมพ์อะไรมันไกลแล้ว เออนะเอา
แดกอะไร
กะเพราเอาอะไรก็ได้ครับที่คิดว่าอร่อยที่สุดอะคือ CEO ผมเขาไม่ค่อยแดกเอ้ยไม่ค่อยกินข้าวเลยครับ
อะไรให้หัวดำนะโอเคพี่เนี่ยให้แล้ว
อะไรอะคืออะไรอะ
ให้ชานมมา
ชานมอ๋ออันนี้
เอาอะไรไป
ฮะ
โอ้ยใครเป็นเหี้ยวะ
<laughs> อะไรนะเอาอะไรอีกไหมเอาข้าวได้ไหมคือแบบลองซื้อทุกอย่างเอาข้าวมาเอออันนี้ใครเอ้ย โอ้ยพูดดีๆดิไม่ได้ยินเสียงมันตัด
แล้วมือถือใครแม่งดังวะ
ไม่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 
เออเอาข้าวมา
ไม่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 
ไม่มีข้าว
เขาบอกมันแต่ครัวซองเหรอพี่
เอามาก็ได้โคซองก็ได้อะ
ให้ไปแล้วเนี่ย
Coffee with bread ไหนอะ
อ๋อเขาเรียกว่ากินกาแฟกับกินขนมปังถือเป็นคอมโบที่ดีนะพี่
ใช่แล้วก็กินชานมต่อ
แล้วก็ชานมด้วยเออลองดูดิโทรศัพท์ใครมันดังวะมึงปิดช่วย
ใช่
เออเหี้ยมึงนี่อย่าให้กูพูดชื่อนะไอ้
ปิดดิ
เออไอ้ป้ามึงปิดดิเดี๋ยวมันโดนกู
เล็กขอโทษค่ะ
เออ แม่งคือตีตบนะ
<laughs>
โอ้ยเอา
โอ้ยคนนั้นบอกข้อความว่าอยู่ให้เอตอบฉันเข้าเถอะตอบยัง
อะไรเล่นเกมอยู่
โหล กินข้าวยังเนี่ย
อ๋อโอเค
โหล
ก็เสียง
ยังพี่เดี๋ยวค่อยกินจบตามนี้ก่อน
เดี๋ยวค่อยกินอะไรอ่ะเนาะ
มันพิมพ์ต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กไอ้
จบตามนี้ก่อนจบตามนี้ก่อนจบตามนี้ก่อน
เอ้ยไม่กินมานานแล้วไม่ใช่หรอค่ะ
เฮ้ย ผู้ปากกำลังคัด
วาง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 พี่วางพี่วาง
เอาวางเอาวาง
วางให้เขาวางให้เขา
อันเนี้ยอ่ะอันนี้
วางเลยพี่วาง
เฮ้ย
ขนมปังกับกาแฟแล้วก็อันนี้ชานมหวานปกติเอาเฮ้ยเดี๋ยวชานมมันมีควันด้วยเหรอฮะ
<laughs>
ชานมแบบ
เอ้ยกินด้วยนะกินข้าวด้วยนะเห็นไหม
ครับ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 
เออเนี่ยอุตส่าห์ซื้อมาให้เออเฮ้ยเดี๋ยว
ใครไม่กินขอให้มันตายสวย
เฮ้ยหรือว่าเราต้องหาใครมาให้ป้อนข้าวดิคุงหรือเปล่าวะน้อง
เอางี้จริงเหรอพี่บอส
อะไรนะ
ไม่เราลองแบบ
เปิด TikTok
ใช่ใช่เราลองเปิด TikTok เปิด
ไอออม TikTok
TikTok วิธีทำ
ให้ผม ให้ใครเปิดเนี่ย
ให้คนกินข้าวอ่ะ
ไอมานี่ไอมานี่
อะไรพี่อะไรพี่
เอ้ย
โอ้โหอะไรพี่ไวเลยไวเลยอย่างนี้ไวเลย
คือ มึงเคยดูคลิปติ๊ก เฮ้ยมึงจะเฮ้ย
เลขของใครวะไอ้เหี้ย
ตอบแชทเขาเถอะตอบแชทเขาเถอะอย่าดองแชทเขาฮัลโหล
ปิดเสียงแล้วพิมพ์ในคอมไม่ได้เหรอวะไอ้สัส
ไม่ใช่ โทษทีโทษทีโทษทีพอดีไอ้นี่อยู่พอดีผู้หญิงทักมาเต็มเลย
อ๋อ โอเคโอเคโหคนอย่างมึงเนี่ยนะฮะ
เออใช่พี่คนเดียวนี่แหละแต่ดอยชัดเขาไว้
ไหนวิธี
เอางี้
ไหน
ช่วยเรามาประชุมกันหน่อยดีกว่าให้ CEO ของเรากินข้าวคือเขาไม่กินข้าวมานานแล้วใช่ไหมไอคุง
ใช่แล้วครับพี่
อ๋อทีนี้อ่ะลองเปิด
ไปอ่ะ
TikTok เลยทุกคนเปิด TikTok เลยช่วยเปิด TikTok เลยว่ามีคลิปไหน
โอ้ย TikTok พี่บอสไม่มีแต่นมไอ้เหี้ย
<laughs> ไม่มีที่ไหนล่ะเฮ้ย
อ๋อไม่มีอ่ะ
อย่าพูดไปอย่าพูดไป <laughs> เฮ้ยเจอยังเจอปะ
เฮ้ยพี่ให้ผมเจอโถ
ผมอ่ะ
ฮะเดี๋ยวผมมาอะไรอะฮะ
เอ้า ไปชักเป้าเอ้ย
เอ้ยอะไรทำอะไรอะ
ฮะ
อ่ะเปิดเอ้ย
เอ้ยโอ้โห
โอ้เฮ้ยอะไรอะ
วรพลV2
นี่เล
<laughs>
ยบอกเลยพี่ดิษต้องยอมแน่อะ
โอเคอ่ะงั้นลองไปพูดดิไปพูดดิกินข้าวนะคะไปพูด
พี่ดิษขา
โอ้
<laughs>
ออกไป
เอาพูด
โต้วีสองไอ้ชัดอะ
ไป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 
ไออีกทีเอาเสียงหวานกว่านี้เสียงหวานกว่านี้
เออมาไล่ผมทำไมอ่ะ
อย่ากวนอย่ากวน
เสียงหวานกว่านี้
ไม่ได้หรอพี่
ลองอีกทีเร็วๆอีกทีเร็วๆไอ
ไอ้มึงมาเล่นด้วยนี่
เออพี่โอ้ยช่วยทำอะไรไม่รู้
ไอ้เนี่ย AFK เนี่ยมึงโดนแบนแล้วเนี่ยเร็วๆเล่น
โอ้ยเล่นอะไรมานี่ก่อนไอ้หาวิธีเอ้ยวิธี
เออพี่
พี่บอส
ไอไม่ได้ครับ
ผมเจอ TikTok ไอ้นี่ด้วยพี่
อะไรอ่ะ
ผมเจอนี่ไว้ยพี่เทรนใหม่
เทอะไรเทรนอะไรอ่ะ
เทรนปิดประตูก่อนเดี๋ยวเขาได้ยินเทรน
อ่า อะไร
บอกไอ้เรียกหมามากินข้าว
อ่าเออ
เรียกหมามากินข้าวร้องเพลงนี้ให้ฟังเว้ย
เพลงอะไรอ่ะ
นปโปะนำมัมมัม
อ่า
ดิคุงมัมมัมเราก็เปลี่ยนเพลงไงเปลี่ยนเป็นดิคุงมัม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 กู๊ดบอยกู๊ดบอยมัมมัมนี่ไงพี่
อ๋อเปลี่ยนเพลง มัมมัมเก่งมากอ๋อ
พี่ลองเปิดพี่ลองเปิดแต่เพลงจะอยู่ในตัดต่อนะ
อ๋ออยู่ในตัดต่อ
ใช่
งั้นทุกคนต้องช่วยกันลอง
อะไรเนี่ยพี่คลิปโป้เหรอ
โปอะไรโนโน นโปะนโปะมึงเล่นลองดูไอ้ตังเคยดูยัง
เคยดูแล้วพี่เทปนี้ผมเคยเห็นอยู่แบบว่า
เออมันน่าจะดังตั้งแต่3 สัปดาห์ที่แล้วที่กูไม่ลงคลิปแล้วเนาะ
ทำไม <laughs>
<laughs> ทำไมไม่ลงคลิปเลยวะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเอามาไป
แต่ว่าอันนี้เขาให้หมาใช้ไหมอะ
เฮ้ยก็ลองดูก็ได้นะเผื่อเขาจะแบบยอมเป็นหมาของใครสักคนหนึ่ง
โอ้
โอ้ นั้นลองเลยผมรู้แล้วเขาเป็นหมาของใคร อ้าวพี่ด่าทำไมเนี่ยเพิ่งเข้าประตูมาในด่าเลยเหรอทำไมเป็นคนอย่างนี้เนี่ย
ไม่ทีมันโง่ไงทำไมมันไม่ยิงอ่ะ
อ๋อ
ที่มันโง่แต่เขียนโค้ดอะนะ
เป็นหมาของพี่เต๋าเอ้ย
เออเออ
เอ้ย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 
เออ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 
No no that is Jack Duck TV
อ๋อโอเค
no
โอ
โอ้
้
you know Jack Duck TV
ไอ้เหี้ย คลิปนี้พาดพิงกี่คนครับนับให้หน่อย
Jack Duck TV do you know
<laughs> บุคคลที่สาม
เฮ้ยเอานี้ออกไปหน่อยดิมดมันขึ้นเดี๋ยวเอาไป
เอามา เอ้ยเอามาพวกคนเอ้ยไม่ใช่เอ้ยเอาวาง
กิน
เข้าตัวเขาไปแล้วอ่ะ
ก่อน
อุ้ยเขาจะกินแล้วเขาจะกินแล้วเอ้า
เอ้ย เอาไม่กินโอ้ย
อุ้ยขอโทษ
อ้าว
รู้ตัวเลยใครแล้วเนี่ยไหน
เอามาทุกคนล้อมวงทุกคนล้อมวงเลยมาเอาพร้อม
เฮ้ยเฮ้ยกำลังจะเดี๋ยว
เฮ้ย
ล้อมวงเลย
เดี๋ยวกูเล่นให้มึงไปกินข้าวไหม
ไม่กำลังเลยเนี่ย
กำลังอะไรวะไม่ร้องเลยออมร้องเลยที่คุ้มมัมมัม
ได้กุ้งมัมมัม
มัมมัม
มัมมัมกูดบอย
มัมมัมกูดบอยกูดบอยมัมมัม
บอยมัมมัม
มัมมัมเก่ง
เดี๋ยวนะ
เอาแดกดิ แดกหน่อย
หม่ำพ่อหม่ำไม่
เอาเร็วเร็วหม่ำหน่อยเร็ว
เอ้ยยังไม่หิว
เฮ้ยหม่ำหม่ำเฮ้ยทุกคนทุกคนช่วยกันร้องครับทุกคนกดไลค์แล้วช่วยร้องเร็วดิคุงหม่ำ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  good boy good boy หม่ำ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 เก่งมากอ้าว
นี่พี่กูเหรอวะ พี่กูเหรอวะ
พี่ถ้าเกิดเขาให้หม่ำเดี๋ยวผมเปิดเขารับอะไรในคลิปนี้เลย
อะไรนะ
พี่เดชพี่รู้ไหมที่พี่เล่นด้วยกับเขาอ่ะไม่หมายถึงเล่นวาโลกับเขาตอนเนี้ยในเนี้ยที่เป็นผู้ชายอ่ะคือเขาความจริงแล้วอ่ะเขาชอบพี่นะเว้ยพี่ไอโต้อ่ะ
อะไรของมึงอะไรของมึงปัญญาอ่อนไอ้
โอ้ยหม่ำให้กูหน่อยได้ไม่ได้เหรอฮะ
อ้าว
ขอร้องละ
แดกก็ได้วะอ๋อ
โอ้ยหม่ำแล้วทุกคนร้องแล้ว
อุ้ยไม่แดกเลย
ไอ้ร้องร้องร้องทุกคนร้องเลย
เอ้ยอย่าร้อง
กูดบอยหม่ำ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 เก่งมาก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 เอ้ยไอ้มีอีกอย่างหนึ่งมึงเอาสูตรเด็ดเลยเอาให้เขากินดิดูดิเขาจะกินไหมเพลงนี้
มึงไม่ได้เอาแอปเปิลทอง แดกให้กูแดกได้
โอเค
แดกควันด้วยแดกควันด้วย
เอาที่กุ้งมัมอ๋อไอ้เอาสูตรเด็ดไปเร็ว
อันนี้อ่ะ
ให้เขาหม่ำหน่อยเร็ว
พี่ดิดลองดูพี่เลยลองดูเผื่อ
ไอติมทำไมอันนี้เต็มเลยเนี่ยของใครเนี่ย
อะไรอ่ะฮะ
อันนี้ของใครเนี่ย
เอ้ยพี่กินน้ำด้วยอ่ะ
แดงๆเนี่ยพี่บอลลองเปิดดูดิพี่
เอ้ยไม่พอดีพี่ไม่รู้ว่ามันอร่อยไหมเองกินให้พี่ดูก่อนอร่อยป่ะ
เฮ้ยเราทุกคนร้องทุกคนร้องไอติม
น้องไอ้มัม
มัมมัมมัมกู๊ดบอยกู๊ดบอยมัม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 เก่งมากทุกคนต้องร้องร้องทุกคนร้องไม่งั้นไม่กินไม่หมดอะไรไอติมมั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 มกู๊ดบอย
หมดแล้วพี่หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
มัมมัมเก่งมาก
หมดแล้วพี่หมดแล้วหมดแล้ว
น้ำด้วยน้ำด้วยทำไมอ่ะอ๋อหมดแล้วโอเคโอเคครับทุกคนในที่สุดดิคุงก็ยอมแดกอาหารแล้วนะครับ ก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับฮะอะไรวะ
มากินข้าวแล้ว
ชิบหายแล้วแพ้เลยกูมา
เฮ้ยมึงทำอะไรเนี่ยเฮ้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 ย no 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 ทำอะไรอ่ะเฮ้ยมันทำอะไรเนี่ยเฮ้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 ยอะไรอะไรบ้าอะไรเนี่ยจะหม่ำอะไร no no หม่ำข้าว no หม่ำกู bro
เอาไอติมหม่ำ
เฮ้ย no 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 โอเคครับทุกคนในที่สุดดิคุงก็แดกข้าวแล้วนะครับเราก็จบคลิปนี้ได้แล้วนะครับผมดิคุงหม่ำหม่ำ
เฮ้ยตัวอะไรเข้ามาเนี่ย
ฮะตัวอะไรอ่ะ
สวัสดีจ้ะมีหมีหม่ำหม่ำ BossLP แล้วหม่ำเร็ว
เฮ้ย no no no
เข้าใจว่าพี่ไม่มีเวลาถึงเช้าคิดว่ามันก็เหงาหนูแค่ต้องการเธอ